ให้ดีขึ้นไป ควรจะเรียน การเรียนการท่องการจำเอาพระธรรมวินัย หรือว่าเรียนสวดมนต์หมู่นี้นะ มันควรจะใส่ใจกันนะ เมื่อเวลาที่เขานิมนต์ไปสวดมนต์นะ มันเป็นนั่งอ้าปากฟังเพื่อนอยู่เฉยๆนะมันขายขี้หน้านะ เพราะ กรณียกิจเหล่านี้นะเป็นหน้าที่ของพระเณรเราจะต้อง ทำอยู่แล้วประเพณีมันมีอย่างนั้น เราก็ต้องรู้กันนะ เราจะอยู่ไปได้ก็อยู่ไปได้กับชาวบ้านเขาอุปถัมภ์ ถ้าชาวบ้านเขาไม่อุปถัมภ์แล้ว เราก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องอนุโลมตามชาวบ้านเขาบ้าง แต่ครั้งพุทธกาลก็มี ในวัดเชตวันที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ ท่านเมื่อพระพุทธเจ้า ทรงประกาศ ว่ายังอีก15 วันพระองค์จะ เสด็จไป สู่ที่ ต่างๆเพื่อโปรดเวไนยสัตว์อย่างนี้ พอถึงวันนั้นมา พระ ก็จะต้องตามเสด็จไป บางทีก็หมดทั้งวัดเลยก็มี ท่านแล้วพระองค์ก็ได้ทรงรับสั่งให้ พระเถระผู้ใหญ่องค์ใดองค์หนึ่ง กลับ ขึ้นไปอยู่วัด พระเถระองค์นั้นท่านก็ จะต้องได้กลับไปพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ไปอยู่ในวัด เผื่อว่าชาวบ้านเขาต้องการมงคลอะไร ขึ้นมา เขาก็จะได้มาติดต่อตามตำราท่านกล่าวไว้ มันก็เป็นธรรมดา ของชาวบ้านผู้ที่ ยังหวั่นไหวต่อความทุกข์ความตายอยู่ มันก็ต้อง <coughs> หวังความเป็นสิริมงคลอยู่อย่างนั้นเนี่ย ซึ่งไม่เหมือนอย่างนักบวชผู้ปฏิบัติ บำเพ็ญปรมัตถธรรม อันนี้ไม่จำเป็นต้อง ปรารถนาสิริมงคลอะไรต่ออะไร แต่ถือเอาการละกิเลสตัณหา นี่เป็นมงคลอันสูงส่ง ผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูงขึ้นไป ผู้ ไม่ปฏิบัติธรรมผู้เพียงแต่ บวชมาตามประเพณี เฉยๆ ไม่ได้รู้ส่วนลึกของศาสนา แล้วก็มักจะหมุนไปตาม ชาวบ้านเขา มักจะแสวงหาสิริมงคลอะไรต่ออะไร เราผู้เป็นนักบวชนี่ มันต้องรู้จัก สิ่งเป็นมงคลที่สูงกว่านั้นมันก็มีอยู่นั่นเอง ได้แก่การรู้แจ้งในธรรม ของจริงอันนี้เป็นมงคลอันสูงส่ง ฉะนั้นเราต้อง ปฏิบัติมุ่งต่อความรู้แจ้ง ในธรรมนั้น พระศาสดา ทรงอนุโลมตาม ก็ทรงอนุโลมตาม บุคคลที่อินทรีย์ยังอ่อนอยู่ มันถ้าไม่อนุโลมอย่างนั้นก็ไม่ได้ เขามาขอมงคลก็ให้มงคลไป อย่างนี้แหละ เขามานิมนต์ไปฉันในบ้านในช่องก็เสด็จไป พร้อมด้วยพระสงฆ์หมู่ใหญ่ อันนี้ก็เป็นธรรมเนียมมา ตั้งแต่ครั้งพุทธกาล เพราะฉะนั้นเราจึงได้ต้อง ได้ท่องสวดมนต์สวดพรกันไว้ เพราะว่ามันมีมาแต่ครั้งพุทธเจ้านู่น ระเบียบการเหล่านี้นะ เราอาศัย ชาวบ้านอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นนะ ก็ต้อง สงเคราะห์ชาวบ้านไป ชาวบ้านก็สงเคราะห์เราไป ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน อย่างนั้นเนี่ย ความจริงนะชาวบ้านเขาก็มีจิตใจจดจ่ออยู่กับพระภิกษุสามเณร เขาก็หวังพึ่ง พระภิกษุสามเณร ผู้ที่ เป็นพ่อเป็นแม่ของพระของเณร อย่างนี้ก็เลยพ่อแม่ก็หวังพึ่งลูกที่มาบวช อยู่ในวัดวาศาสนา หวังว่าลูกนั้น เรียนธรรมเรียนวินัยได้แล้ว ก็พฤติปฏิบัติไปมั่นคงในใจ แล้วก็จะได้มาชักจูงแนะนำพ่อแม่ ให้ดำเนินไปในทางที่ถูกต้อง นี่ท่านจึงเรียกว่าบวชจูงพ่อจูงแม่ บางคนมันไม่คิดแหละ ไม่คิด เมื่อไม่คิดที่จะตอบบุญแทนคุณ มารดาบิดาอย่างว่านี่นะก็ มันก็ไม่สำรวมตน ประพฤติตนไปตามอำนาจของกิเลส ทำความเสื่อมให้แก่ตัวเอง เมื่อตนเองเป็นผู้เสื่อมจากศีลจากธรรมจากบุญกุศลแล้ว เรื่องอะไรที่จะไปตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ได้มานี่ จะไปแนะนำสั่งสอนพ่อแม่ให้ตั้งอยู่ในศีลในธรรม จะไปได้อย่างไรอ่ะ <coughs> เพราะฉะนั้นต้อง ระลึกต้องพิจารณาให้ รู้ให้เข้าใจ กว้างขวางออกไป เพราะในชีวิตของเรานะ มันมีสิ่งแวดล้อมอยู่ตลอดมา ตั้งแต่เกิดมาแต่ชาติหลังๆนู่นแหละ มันก็มีมารดาบิดาผู้ให้เกิด แล้วก็มีวงศาคณาญาติ มีครูมีอาจารย์แนะนำสั่งสอน มีเจ้านายให้ความรักษา ไม่ให้มีภัยอันตราย ต่างๆเกิดขึ้น เมื่อนี้นะ คนเราเกิดมาแต่ละชาตินี่มันต้องมีสิ่งแวดล้อม อยู่โดยรอบ ก็ถึงอยู่ไปได้ นี่ถ้าหากว่าไม่มีสิ่งแวดล้อมอย่างว่านี่นะ มันอยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้ เพราะว่าโลกอันนี้มันเต็มไปด้วยภัย อันตรายต่างๆอยู่รอบด้านเลย <coughs> ภัยภายนอกก็ เต็มกำลังอยู่แล้ว มันยังมาภัยภายใน คือกิเลสตัณหาอวิชชา โมหะ เหล่านี้ มันเป็นภัยต่อชีวิตจิตใจ อย่างร้ายแรงทีเดียว ฉะนั้นทุกคนอย่าไปนิ่งนอนใจ ถ้าประมาทไม่ทำความเพียรแล้ว กิเลสมันก็ครอบงำจิตใจ ใจก็อ่อนพับไปตาม อำนาจของกิเลสมันเป็นงั้น อันกิเลสนี่นะ ถ้าแปลตามตรงๆแล้วก็แปลว่าสิ่งที่ ทำใจให้เศร้าหมองขุ่นมัว นั่นแหละคำว่ากิเลสนี่นะ ไม่ใช่หมายเอาอย่างอื่นใด เรื่องใดอารมณ์ใดที่เกิดขึ้นในจิตแล้ว ทำจิตให้เศร้าหมองขุ่นมัว เรื่องนั้นอารมณ์อันนั้นแหละ เป็นกิเลส ทีนี้เมื่อได้ลงมือทำ ไปตามนั้นแล้วก็กลายเป็นบาปไป เป็นงั้น สิ่งที่เป็นบุญกุศลก็ได้แก่อารมณ์ ที่ทำใจให้เบิกบานผ่องใส มันก็ตรงกันข้ามอย่างนั้นเรื่องบุญกับบาป ฉะนั้นเมื่อเรานึกถึงเรื่องใด แล้วจิตใจเบิกบานผ่องใสขึ้นมา เรื่องนั้นแหละได้ชื่อว่า เป็นกุศล หรือว่าเป็นบุญ แต่ก็มิได้หมายทั่วๆไปนะ อันถ้าหมายทั่วไป อ้าวพูดได้เงินได้ทองมากๆเข้ามา ดีอกดีใจใจก็เบิกบานผ่องใสได้เหมือนกันนะอันนี้ ไอ้การที่ จิตใจเบิกบานผ่องใสเพราะได้เงินมากๆมา อันนั้นไม่จัดเป็นบุญกุศลนะ อันที่บุคคลได้ให้ทาน มาแล้วมาคำนึงถึงทานการบริจาคของตน เห็นว่ามีประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นจริง เช่นนี้เราก็เกิดปีติขึ้นมา จิตใจเบิกบานผ่องแผ้วขึ้นมาอย่างนี้ นี่ชื่อว่าเป็นบุญนะ อารมณ์เช่นนี้แหละเป็นบุญนะ หรือว่านึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า มาเป็นอารมณ์ ตามที่เราได้ยินได้ฟังหรือได้เรียนมา เรามานึกมาพิจารณา พระคุณของพระพุทธเจ้า มาปรากฏขึ้นในใจ จนเห็นแจ้งว่าพระพุทธเจ้านั้นพระองค์เป็นผู้ประเสริฐจริงๆ พระองค์มีปัญญาสามารถละอาสวะกิเลส ให้ขาดจากพระขันธสันดานได้จริงๆ ดังนั้นพระองค์เจ้าจึงได้ทรงพระคุณอันประเสริฐ กว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เพราะว่าพระองค์เป็นผู้ ละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปจากคนอื่น คือว่าให้หมดสิ้นไป ก่อนคนอื่น ก่อนมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงชื่อว่า เป็นผู้ประเสริฐกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เพราะพระองค์ได้บรรลุมรรคผลนิพพานก่อนคนอื่นทั้งหมด ละอาสวะกิเลสขาดจากสันดาน ก่อนคนอื่นทั้งหมด อย่างนี้ ก็เรามารำลึกมาพิจารณาดู แล้วอย่างนี้เราก็จะเกิดอัศจรรย์ใจ เกิดความเลื่อมใสแรงกล้าขึ้นมา จิตใจก็เบิกบานผ่องใส นี่แหละการระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าแล้ว จิตใจเบิกบานผ่องใสขึ้นมามันก็บุญก็เกิดขึ้น มันเป็นอย่างนั้น คนไม่รู้จักบุญแล้วก็ ไม่นึกว่าเป็นบุญกุศลนึกเฉยๆนึกพอให้รู้เฉยๆคนไม่เข้าใจบุญนะ มันก็ เข้าใจเพียงแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาต้องสำเนียก ดูให้รู้แจ่มแจ้งในใจของใครของเรา ใครจะบอกใครไม่ได้ของมูนี้ เมื่อตนเองลงมือทำ ลงไปเมื่อนั้นแหละ เมื่อผลมันเกิดขึ้นมาให้มันก็เห็นแจ้งด้วยตนเอง ทีนั้นเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้นั้นเชื่อมั่น ในบุญในบาปได้อย่างแน่นอนเลย ไม่มีทางสงสัยลังเล เพราะมันเห็นแจ้งด้วยตนเอง อะไรก็ตามแหละ ถ้าเห็นแจ้งด้วยตนเองแล้วมันก็สิ้นสงสัยไป ถ้ามันไม่เห็นแจ้งด้วยตนเองมันก็สงสัย อยู่อย่างนั้นแหละเมื่อสงสัยอยู่นั้นมันก็ยังไม่หายสงสัยมันก็ จิตใจมันก็มัวหมองอยู่งั้นแหละกับเรื่องนั้นนะ ต่อเมื่อได้ ไถ่ถามท่านผู้รู้ทั้งหลาย ท่านผู้รู้ได้ชี้แจงอธิบายให้ฟัง โดยแจ่มแจ้งแล้วเข้าใจชัดในเรื่องนั้นแล้ว มันก็หายสงสัยไป ความที่จิตใจ ตั้งมั่น แล้วพิจารณาเห็น บุญเห็นคุณเหล่านี้แจ่มแจ้งขึ้นด้วยใจของตนเองเนี่ย เป็นจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติธรรม โดยแท้จริง ให้พากันเข้าใจ เพราะว่าใจนี้ถ้าหากว่า ไม่ฝึกให้ตั้งมั่นแล้ว พิจารณาอะไรมันก็ไม่รู้แจ่มแจ้งเลย มันจะไม่รู้ชัดเจน ดังนั้นเนี่ย เราจึงต้องมาฝึกนั่งสมาธิภาวนากัน เอาทำใจที่ยังไม่สงบให้มันสงบลง อย่าให้มันคิดไปในอารมณ์ต่างๆ ต้องหยุดคิดลงไป โดยประการทั้งปวงเลย จิตมันถึงจะรวมลงเป็นหนึ่งได้ ถ้ายังมีคิดอยู่มันก็รวมลงไม่ได้เลย จิตที่มันคิด ไปในอารมณ์ต่างๆนั้นแสดงว่ามันฟูขึ้นมา มันไม่จมดิ่งลงเรื่องมันนะ เหมือนอย่างทุ่นที่เขา วางไว้ตามน้ำนั่นนะ มันก็ฟูอยู่บนผิวน้ำนะ กระแสน้ำก็พัดไปพัดมา มันก็ลอยไปลอยมาอยู่งั้น อันฉันใดจิตใจคนเรามันก็เป็นอย่างนั้นนะ ถ้าหากว่าไม่ปล่อยไม่วางอารมณ์ต่างๆแล้ว มันก็ลอยไปตามกระแสของ เรื่องนั้นๆอยู่งั้นเนี่ย มันจะไม่ยอมสงบนิ่งลงเป็นหนึ่งอยู่ได้เลย อันนี้แหละสำคัญมากทีเดียวนะ การทำใจให้เป็นหนึ่ง การปล่อยการวาง อารมณ์ต่างๆเนี่ย ถ้าเราไม่มีความภาคเพียรพยายาม ทวนกระแสจิตเข้ามาภายในจริงๆแล้ว มันจะวางไม่ได้เลยจิตนี่นะ ถ้ามันส่งออกไปข้างนอกอยู่ตราบใดแล้วไม่มีทาง มันจะปล่อยจะวางอารมณ์ต่างๆได้ ฉะนั้นเราต้องทวนกระแสจิตเข้ามาภายในนี่ ทวนเข้ามา กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าไป บัดนี้ใจมันก็จะตั้งได้เลย แล้วเราเพ่งความรู้อันนั้น อยู่ไม่ท้อไม่ถอย เพ่งเข้าไปด้วยอำนาจแห่งความเพ่งนั่นแหละ มันเป็นการขับไล่อารมณ์ต่างๆออกไป เมื่อเพ่งเข้าไป อำนาจแห่งความเพ่งนั่นแหละมันทำให้ จิตใจ ยึดมั่นอารมณ์ต่างๆไว้ไม่ได้เลย อารมณ์ต่างๆมันก็ ค่อยถอนออกไป จากจิตนี้ นี่แหละที่ท่านว่ากำหนดละนะ กำหนดละนี่ก็คือเพ่งนั่นเองนะเพ่งเข้าไป เพ่งสติเข้าไปให้มัน ถึงดวงจิตถึงความรู้ อันนั้นแล้วก็ไปกำหนดละอารมณ์ต่างๆละความคิดความนึกความวิจารณ์ต่างๆอยู่ภายในนั่นนะ <coughs> เมื่อมันละได้มันก็หยุดคิดเลยแบบนี้ มันหยุดคิดแล้วมันก็ มีแต่ความรู้กับสติ สติก็ประคองความรู้สึกอันนั้นไว้ ให้นิ่ง อยู่เฉยๆเนี่ย เมื่อมันนิ่งอยู่ได้นานไปมันก็มีกำลังเข้มแข็งขึ้นนะ เป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ มีกำลังเข้มแข็ง ไม่อ่อนแอ จิตใจที่อ่อนแอก็เพราะว่า มัน ไม่ได้สงบไม่ได้นิ่งอยู่พอ สมควรแก่เวลาสักที ว่านิ่งก็นิ่งอยู่นิดเดียวหนึ่งแล้วก็ไปแล้ว คิดแล้วอย่างนี้นะ มันก็ ไม่มีกำลังแหละ ก็อ่อนแอ ดังนั้นให้พากันเข้าใจ ต้องเพ่งจิตนี้ให้มันสงบให้มันแน่วแน่จริงๆ ต้องข่มช่วยด้วยอะ เมื่อรู้ว่าจิตตนนี่มันชอบจะลอยไปตามอารมณ์ต่างๆนี่ มันก็ต้องใช้การข่มด้วย อด กั้นด้วย ต้องประกอบด้วยคุณธรรมหลายอย่าง จิตนี่มันจึงรวมลงได้มันจึงสงบลงได้ ถ้าเราจะไป กำหนด เพ่งเข้าไปนิดๆหน่อยๆแล้ว แล้วจะให้จิตนี้มันรวมลงง่ายๆอย่างนี้นะ มันไม่ได้ มันสู้อำนาจกิเลสไม่ได้ แต่ถ้าเราเพ่ง ไม่ถอยเอา มันจะวุ่นวายไงก็ช่างมัน ไม่หวั่นไหว เพ่งมันอยู่นั่นแหละ เพ่งไปเพ่งมาสติมันแก่กล้าเต็มที่แล้ว จิตมันก็คลายอารมณ์ต่างๆออกไป นั่นแหละ เมื่อจิตมันคลายอารมณ์ต่างๆออกไปแล้ว มันก็ค่อยรวมลงรวมลง ความรู้สึกก็ปลอดโปร่งก็เบา เมื่อมันคลายอารมณ์ออกไปนะ ถ้าจิตที่ไม่คลายอารมณ์ต่างๆออกไปนั้นมันหนักมันน่วง มันอึดอัดอยู่งั้นแหละ ถ้ามันคลายอารมณ์ต่างๆออกไปจากจิตนี้แล้ว มันความรู้สึกมันก็เปลี่ยนแปลงไปทันทีมันก็เบาก็โปร่ง ถ้าหากว่าผู้มีโรคภัยเบียดเบียน มันก็ต้องทำความรู้เท่าต่อเวทนา เมื่อโรคภัยกำเริบขึ้นมันเกิดทุกขเวทนา ก็เพ่งเวทนานั่นแหละ จนรู้เท่า ไม่ใช่ว่าพอเวทนาเกิดขึ้นก็วุ่นวายไปเลย ไม่เพ่งไม่กำหนดรู้เท่าอันนั้นได้ชื่อว่าไม่รู้เท่าทุกข์ ปล่อยให้ทุกข์มันครอบงำจิตใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อได้ฟังอุบายต่างๆนี้แล้ว ก็ให้พากันจำอุบายเหล่านี้ไว้แล้ว ลงมือทำไปเลย เท่าที่บรรยายมา ก็สมควรแก่เวลา ขอยุติ ลงเพียงเท่านี้